ฝึกอ่านหนังสือมานะมานี ป หนึ่ง บทที่สาม นอ อา นา มอ อี มี รอ อู รู งอ อู งู นา มี รู งู นอ อา นา มอ อี มี รอ อู รู ปอ อู ปู นา มี รู ปู มอ อา มา นอ อี นี มา นี พอ อา พา ตอ โอ โต มอ อา มา หอ อา หา อ อา อา มา นี พา โต มา หา อา มอ อา มา นอ อี นี มา นี พอ อา พา ตอ โอ โต มอ อา มา นอ อา นา มา นี พา โต มา นา มอ อา มา นอ อี นี มา นี พอ อา พา ตอ โอ โต หอ อา หา ปอ อู ปู มา นี พา โต หา ปู มอ อา มา นอ อี นี มา นี พอ อา พา ตอ โอ โต ดอ อู ดู ปอ อู ปู มา นี พา โต ดู ปู นา มี รู งู นา มี รู ปู มา นี พา โต มา หา อา มา นี พา โต มา นา มา นี พา โต หา ปู มา นี พา โต ดู ปู แบบฝึกตอ โอ โต พอ โอ โพ นอ โอ โน ปอ โอ โป มอ โอ โม อ โอ โป หอ โอ โห นอ อา นา ตอ อา ตา ปอ อา ปา อ อา อา วอ อา วา กอ อา กา รอ อา รา ดอ อี ดี ตอ อี ตี มอ อี มี ปอ อี ปี วอ อี วี รอ อี รี ดอ อู ดู รอ อู รู ปอ อู ปู หอ อู หู งอ อู งู ตอ อา ตา ตอ โอ โต ตา โต มอ โอ โม หอ โอ โห โม โห ปอ อู ปู นอ อา นา ปู นา กอ อากา กอ อี กี กา กี นอ อา นา ดอ อี ดี นา ดี อ อี อี กอ อากา อี กา อ อา อา รอ อี รี อา รี มอ อี มี มอ โอ โม หอ โอ โห มี โม โห ตอ โอ โต ตอ อาตา ดออีดีโตตาดีมออีมีงออูงูมออามามีงูมาพออาพามออามา นออานาพามานาฮออาอาดออูดูปออูปูอาดูปูออาอาหออาหาปออูปูนออานาอาหาปูนาปออูปูนออานา มออีมีตออาตาปูนามีตามออีมีกออากามออามา นออานามีกามานา มออีมีหออูหูมออีมีตออาตา มีหูมีตา ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม